สวัสดีครับผมอยู่นาทีอาซูไบเช่นเคยเลยครับผม วันนี้อยู่กับเจ้า ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ระยะปี สองพันสิบห้า สิบหก นี่แหละฮะ ยังไงมาดูรูปร่างน้องก่อนครับผม limited โครงแดงนะฮะ สีไตแล้วก็เป็นโครงแดงด้วย เย้รวมกันในรวมกันเดียวในโฉมเดียวเลย ของแต่งเยอะมากครับคนนี้บอกเลย โอเค มาดูกันเลยครับผม ไล่มาเป็นชิวหน้าฮะน็อตทองครับผม นี่มีไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์มาให้ด้วยนะ ไฟเลี้ยวแต่ง มือคลัตช์มือเบรก มือคลัตช์ของยี่ห้ออะไรนะ C C อะไรวะเนี่ยแอม
เยอะทุกอย่างเลย
จำไม่ได้ละ แล้วก็ปลอกแฮนด์โดมิโน อ่า กระจกอุดปลายแห้ง
แล้วก็ นี่ก็มาเป็นแผ่น
อ๋อ มีตุ๊กตายกแฮนด์ขึ้นมาแล้วเป็นแฮนด์แต่งเลยนะฮะเนี่ยครับ เป็น
ไว้อะไรสักอย่าง
ของมียี่ห้อด้วยอ่าไล่ Kevlar ด้านซ้ายด้านขวามาครับ เนี่ยเป็นช่วงที่ต่อกับอ่าชุดข้างมาอีกทีหนึ่งนะ อ่า Kevlar ตรงหน้าจอด้วย มี Kevlar ตรงบันโคลงด้วย การหม้อน้ำโอ้โหเยอะมาก ของแต่งเยอะมากคันนี้ นี่ฮะไล่น็อตทองด้วย น้องอาร์มฝั่งนี้มีไหมน็อตทอง อ่านะฮะ มา มาดูด้านนี้ฮะ เนี่ย ด้านนี้เขาไล่น็อตทองมาเกี่ยวทั้งหมดเลยนะฮะ ชุดฝาครอบ ชุดฝาครอบ
เทไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เทเท
เออนะน็อตไทเทนั่นแหละ อ่า แล้วก็ไล่ตรงนี้มา ของ
จี ที อาร์
จี ที อาร์
เทโย
เกียร์โยงก็น่าจะของ G อ่า มันเขียนว่า จี ที อาร์ เหมือนกันนะฮะ เกียร์โยง จี ที อาร์ ด้วยนะฮะ แล้วก็เป็นท่อ ไล่ เอ้ย อ๋อค่ะ ท่อน่าจะไล่เป็น slip-on ออกมาเป็น ท่อไซส์สักอย่างหนึ่ง อันนี้ก็เป็น Kevlar นะฮะ นี่ครับครอบเฟรม
ทั้ง
เออ ทั้งชิ้นเลยอ่ะ ไล่มา Kevlar หมดเลย นี่มีท้ายสั้น นี่ตรงตรงท้ายช่วงท้ายก็ไล่เป็น Kevlar ด้วยนะฮะ บอกว่าเป็นเบาะแต่งเนาะ อ่ายาง เหลือๆอยู่นะฮะโซ่สเตอร์ใหม่ๆ โอเค คันนี้ไม่มี shifter นะ โอเค มีอะไรอีกวะ ไม่มีแล้ว โอเค อ่ะ ดูเลขไมล์กันเลย เริ่มเริ่มแสบคอแล้วกูนะ
ยังมาอยู่สองหมื่นแปด
ไมล์อยู่ที่สองหมื่นแปดโอเค น้องอาร์มสตาร์ทดูสิ อ่า ก็ สไตล์สี่สูบนะฮะ คันนี้ก็เหมือนจะหอบหอบนะ <laughs> เหมือนจะหอบหอบอยู่นะ โอเค เดี๋ยวพี่ลองเบิ้ลๆดูแล้วกัน แอบยิง อ่า ยิงเลยอะไรคันนี้ โอเคครับ คันนี้เอารถจบอยู่ที่ เก้าพัน นะ ผ่อนได้ สี่สิบแปด งวด ประมาณงวดละ สี่พัน กว่าบาทแล้วประมาณ สี่พันห้าร้อย นี่แหละ ไม่เกินนี้นะ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาพันเพจอาร์ซูไบได้เลยนะฮะ หรือเซลล์ไว้ขายอยู่ได้เลยนะฮะ ก็คันนี้ก็ถือว่าของแต่งเยอะมากนะฮะ เอาไปก็ ไม่ต้องไป <laughs> ไม่ต้องไปแต่งอะไรแล้วนะ ไปเอาไปขับได้เลย ก็ยังไงฝากเจ้า ซี บี หกห้าศูนย์ คันนี้ด้วยครับผม สวัสดีครับ